มาแล้ว
ตกใจเสียงปากี น่ารักจังเลย
คุณความสุข
ไปได้ไง
คุณความสุข
คุณความสุขไว้น่ารัก
เฮ้ ย
น่ารักอ่ะ
อืม พี่เบลสวย อันนี้น่ารัก
พวกคุณนะมันไม่มีดวงกันเลยนะ ฉันก็
ขนาดไปทำบุญมาด้วยกันนะเนี่ย
ภาวนงภาวนาให้แล้วนะ
อยากได้
อะไรนะ
ขอพรแล้วหนูก็ไม่ได้
ทำไงดีอะ
พี่เบลจุกจุกอยู่ตรงนี้ตอนนี้
อ๋อเหรอ
จ้ะ
ยังจุกอีกเหรอ
ความรักความรัก นี่
ถ้ามันร้อนนะก็อ้วกออกมาก็ได้
เฮ้ย
อิ่มกันกลับบ้านเลย
จ้า
ค่ะ อิ่มใจเนาะ อืม ค่ะขอบคุณค่ะ
พี่เบลเอา Farmhouse ไหม
กลับบ้าน ฟรีไหมคะ
พี่เบลเอา Farmhouse ไหม
มีแล้วเหมือนกัน
ก็เห็นเขาให้กัน
มีเหมือนกันได้เหมือนกัน
อยากให้บ้าง
ได้เหมือนกัน
ได้จ้า
นี่ไงไปไปอันนี้ไง
อืม
ประมาณนึงประมาณนึง
เอาเอาเอาพี่ข้างหลัง เราย่อให้
เฮ้ยมีกล้องสื่อด้วยนะ
จ้าจ้าจ้า
มีกล้องสื่อด้วยนะ เอามังกล้องเลยค่ะ
ค่ะค่ะ
Thank you นะคะ thank you นะคะ
ไปแล้วเหรอ
See you งานหน้า
งานหน้าเมื่อไหร่พี่เบล
ไม่รู้ คุณรู้ปะ
ไม่รู้ไม่รู้เราไม่รู้
รู้ไหมมีไหม
พี่เบลงานบุญงานบุญเมื่อไหร่
เรายังไม่รู้เหรอ ยังก็ยังไม่รู้ ใช้ชีวิตวันต่อวัน ถ่ายละครอยู่
อยากดูหนังแล้ว
ไปด้วย
สนุกไหมสนุกไหม
อยากดูหนังแล้ว
อยากดูหนัง
ละครด้วย
อยากดูหนังอะไร มีเหรอ ถ่ายอยู่เหรอ
อ้าว
พี่เบลขี่ควายยังอ่ะ
อะไรนะ
ขี่ควายยัง
สีซอหรือยังควายอยากฟัง
เดี๋ยวไปฝึกกัน
อ้าวโอเคโอเค
แล้วใครฟังนะ
ควายอยากฟัง คุณเป่าให้เราถูกรางวัลที่หนึ่งด้วย
เลขที่นั่งตัวเองปะคะ
เฮ้ยดวงใครดวงมันทีเนี้ย
คุณเป่าหัวให้เราด้วย
ฮะ อะไรนะ
คุณเป่าหัวให้เราด้วย เราจะถูกรางวัลที่หนึ่ง
เป่าหัว ไม่คาดหวังเท่ากับ
ไม่ผิดหวัง
ไม่ผิดหวัง ไปแล้วค่ะขอบคุณนะคะ
บ๊ายบาย ขอหัวใจหน่อย ขอหัวใจ
ไปค่ะ
Love you บ๊ายบาย
กลับบ้านดีๆนะ ฝนตกรักษาสุขภาพด้วย
เช่นกันค่ะ
เช่นกันค่ะ
มีความสุขค่ะ
รักษาสุขภาพค่ะ